สวัสดีค่ะ แม่บุ๋มก็จะมาถ่าย ที่แถวบ้านแม่บุ๋มอยู่นะคะ นี่ก็จะหมดแล้วนะคะฤดู summer ค่ะ เข้าฤดูฝนตกนะคะ ดูสิคะ ตอนนี้เที่ยงวันแล้วนะคะ ดูอากาศ ฝนตกค่ะ โอ้ย หมดแล้ว summer เรา เดี๋ยวพามาดูดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้เป็นดอกทานตะวัน วันนี้ไม่มีแดด ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร คว่ำหัวลงเลยเนาะ แล้วมีอีกสองต้นค่ะ โอ้ย แดดก็ไม่มี สภาพแดดหมดแล้ว ดูสิคะ แดดไม่มี มีแต่ฝน หมดแล้วค่ะ หน้า summer เราหมดไปแล้ว ดูกัน มีแต่ฝน อีกไม่นานนะคะ ถ้าอากาศติดลบหน่อย ถ้าฝนตกอย่างเงี้ย เป็นน้ำแข็ง ถ้าเป็นน้ำแข็งแล้วโอ้ยอันตรายมากเลยค่ะ ลื่นค่ะ ดูสิคะบรรยากาศ ของวันเนี้ย ถ้าแถวเมืองไทยเนาะ เราต้องไปเชียงใหม่เชียงรายใช่ไหมคะ หรือว่าไปเขาค้อใช่ไหม ไปดูทะเลหมอก ที่นี่แม่ผมเจอทุกวันเลยค่ะ ยิ่งตอนเช้าอะทะเลหมอกเยอะ ปกคลุม อันนี้แปดโมงเช้าอะก็ยังไม่สว่างเลย เริ่มมืด เริ่มมืด แล้วต่อไปเนี่ย เวลากลางคืนก็จะเยอะ กลางวันก็จะน้อย ดูสิคะ นี่เที่ยงวันแล้วนะคะ เที่ยงวันแล้ว ถ้าดู ถ้าดูในเนี้ยมันก็จะสวยงามนะคะ แต่ถ้าใครมาเจอบรรยากาศจริง อ๋อ ไม่อยากอยู่เลยค่ะ แม่บุ๋มคิดถึงบ้านที่เมืองไทยค่ะ คิดถึงแดดบ้านเรา ดูสิคะ <laughs> สวยงามไหมคะ สวยงามหรือว่า หรือว่าดูเศร้าๆ <laughs> สำหรับแม่บุ๋มก็คงจะ อากาศแบบเนี้ยดูเศร้าๆ ไม่อยากออกไปทำงานเนาะ อยากจะอยู่บ้านเนาะ นอนกอดผ้าห่ม <laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะ เมืองแม่บุ๋มอยู่ก็จะชนบทหน่อย เนาะ ค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูค่ะวันนี้คือมาทำงาน แล้วเจออากาศแบบเนี้ยเมื่อเช้าแม่บุ๋มลืมถ่ายให้ดูเนาะ เมื่อเช้านี้แม่บุ๋มมาทำงานเก้าโมงเช้าโอ้ย ไม่อยากจะพูดค่ะไอเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะทะเลหมอกนี่เหรอ อุ้ยปกคลุมถนนเลยค่ะ ก็จะอันตรายหน่อยเนาะเวลาขับรถเนาะ ก็ขับช้าๆแล้วก็ระวังค่ะ แม่บุ๋มเจอบรรยากาศแบบเนี้ยแม่บุ๋มอยากกลับบ้านค่ะแล้วก็ไปนอนกอดผ้าห่มดูทีวีหลับปุ้ยเลย <laughs> ค่ะ ค่ะไม่มีอะไรมากค่ะก็แม่บุ๋มก็ถ่ายบรรยากาศที่เมืองที่แม่บุ๋มอยู่มาให้ดูนะคะว่าตอนเนี้ย อ่าซึ่งซึ่งเป็นเวลาเที่ยงวันค่ะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างนะคะบางคนที่เมืองไทยก็อาจจะบอกว่าโอ้สวยงามมากเลยเนาะ เหมือนแม่บุ๋มตอนที่อยู่เมืองไทยแหละค่ะเห็นบรรยากาศเมืองนอกแบบนี้แม่บุ๋มก็โอ้สวยงามมากเลยพอเรามาอยู่จริงๆแล้วโอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบตอนแม่บุ๋มมาปีแรกเนาะก็อ๋อแม่บุ๋มก็ตั้งครรภ์แม่บุ๋มก็รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะเพราะเจออากาศแบบเนี้ย มัน ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ทำงานเพื่อนก็ยังไม่มีเนาะก็อยู่แต่ในบ้าน แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อจะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะแต่ตอนนี้ก็ดีหน่อย ก็เราก็ต้องปรับ ปรับอ่า ปรับร่างกายเนาะเข้ากับบรรยากาศมันเพราะว่าเรามาอยู่ที่เนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันไปตลอด เนาะ ช่วงนี้โควิดก็กลับเมืองไทยไม่ได้ก็ได้แต่คิดถึงเนาะ <laughs> ค่ะไว้พบกับแม่บุ๋มคลิปต่อไปนะคะอันเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรมากอาจจะเป็นคลิปไร้สาระนะคะแต่แม่บุ๋มก็อยากถ่ายทอดอ่า อ่าสถานที่ที่แม่บุ๋มอยู่นะคะคือตอนนี้แม่บุ๋มมาทำงานนะคะคือสถานรอบๆที่ทำงานแม่บุ๋มอะค่ะว่ามันเป็นยังไงดูสิคะ ค่ะคลิปนี้แม่บุ๋มก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะถ้าชอบแม่บุ๋มคลิปนี้ถ้าชอบแม่บุ๋มนะคะก็ขอติดตามให้ขอกดติดตามแม่บุ๋มบ้างนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่บุ๋มด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แม่บุ๋มนะคะเพื่อแม่บุ๋มจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ทุกๆคนดูค่ะซึ่งกับโครงกับข้าวเนี่ยแม่บุ๋มก็พยายามสรรหาเมนูทั้งอีสานทั้งไทยทั้งฝรั่งนะคะให้ทุกคนชมค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ